สวัสดีครับเดอะแม็คปูนด่วนครับ วันนี้มีเด็กปล่อยปูนครับ อาจารย์เสยครับ หากินสูงครับวันนี้ พื้นบวกเสาสองหลังครับ ใช้เคนครับ เฟื่องสุข5ลำโพ
อย่างนั้นน้อง
เจอหลอกเหรอ ฮะ
อย่างนั้น
เจ อผมหลอกมาปล่อยปูนเหรอ
ทุ่มหนึ่งเนี่ยทุ่มหนึ่งได้ไปเปล่า เสาสองหลัง
เดี๋ยวก็เสร็จ เดี๋ยวเททีละสองต้นแล้วนะ ทำไมไม่แยกกันเลยเนาะ ฮะ
ใช่
แยกคนละหลังเลยไม่เกะกะล้างร้านไง
เขากลัวไม่เต็มเห็นเขามาถามปูนอ่ะ เต็มจนเหลือสับ เสาสองต้นเนี่ยก็2 คิวอย่างมาก
1.3จะบอกแกคิดแล้ว
ก็นั้น
ก็2 คิวครึ่งเอา
ทั้งหมดนะ
ผมเทพื้นประมาณคิว เดียวเอง
มันไม่หมดแล้ว เนี่ยเขาเทนี่ยังได้อยู่เลย
คนละเจ้า อ้าว คนขับเชนกับผมใคร น้ำหนักเยอะกว่ากัน
พอกันแหละ
เฮ้ย ดูยังไงพอๆกัน
มั่มว่าแก
ฮะ
จะมั่มว่าแก
ค่อยโล่งใจหน่อย
เอาทำไมไม่ใส่ข้างบนเหมือนเมื่อกี้เหมือนก็จะตะไวนะ
<laughs>
ทำไมเอาลงล่างเหรอ ตักใส่เหมือนเมื่อกี้เห็นไวนะ
โอ้
ข้างล่างมันก็ช้าดิ
ก็แบบนี้ก็เหมือนไม่มีเคนแล้วเนี่ย
เออ นั่นคือเอาเครนยกไปใส่ท้ายกระบะ
เออ
ไม่กล้าปล่อยแล้วกลัวพังอ่ะ กลัวแบบแตกอ่ะ
ไม่รู้
ไม่ มันไม่มีที่ยืนจับดีๆมัน ตั้งนั่งร้านงั้นน่าจะปล่อยจากเคสได้เลย กลัวแบบพัง มันจะได้3 ต้นไหมเนี่ย
อืม ถ้าตั้งอยู่ข้างบนก็ได้คนเดียวไง เขาคิดถูกแล้วแหละตัดสองเจ้าอ่ะ ฝนมาอีกแล้วนั่น เออ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ